อ่ะวันนี้เจอกับน้องโออีกแล้วพี่เดี๋ยวน้องโอพามาดู Hyundai H วัน ครับพี่คันนี้เป็นตัว Deluxe นะครับพี่นะสิบเอ็ดที่นั่งแต่ผมถอดเบาะกลางออกไปครับพี่อ่า ได้สีดำหล่อๆ หล่อเลยแหละคันนี้รถปีสองพันสิบนะพี่แต่แปลงโฉมหน้าเป็นสิบห้า สิบหกมา กระจังหน้าไฟหน้าไฟ daylight ข้างล่างมีหมดแล้วครับผมนี่ กระจกข้างมีไฟ มีไฟเลี้ยวแล้วครับพี่นี่พาเดินดูรอบคัน รอ แม็กเดิมโรงงานครับพี่เป็นตัวแต่ง อ่าไฟหลังเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วครับพี่คู่นี้ก็ต้องมีประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับพี่นะถ้าไปเปลี่ยนเองอ่า นี่สีสันผมว่าสวยงามเลยแหละ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ครับพี่รถคันนี้ อ่า สีดำเงาฉ่ำๆเลยครับผม นี่รอรอ ดูยางนะ ยางยังดีอยู่เลยครับผม นี่ ภาษีนี่ก็ หกห้านะครับผมอ่า เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน มันจะหล่อเหลาขนาดไหนนะนะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูภายในกันพี่ ว่า H วัน เขาใหญ่ยิ่งใหญ่แค่ไหนกับราคาประมาณนี้ ราคามัน สี่แสนไปปลายห้าแสนครับผม นี่ดูเบาะเบอะ ไม่มีขาดครับพี่ สภาพผมว่ายังโอเคอยู่เลยพร้อมใช้งาน คอนโซลคอนโซล เกียร์ออโต้ เครื่อง สองจุดห้า นี่ผมใส่คันเร่งไฟฟ้ามีวัด boost มานะครับผมอ่า นี่พรมเพิ่มยัง สะอาดอยู่เลยนี่สวยกิ๊บ อ่า ดูเบาะแถวหลังครับผมนี่ อ่าส่องให้กันดูกันชัดๆนี่พรมเพิ่มยังสะอาดอยู่เลยครับผมนี่ เบาะกลางนี่พับได้นะครับพี่นะ อ่า นี่เอาไว้วางแก้ววางอะไรวางของจุกจุกจิกจิกอ่า เบาะตัวกลางนี่ก็พับได้ครับพี่นะเบาะคู่หน้าเลื่อนได้หมุนได้ครับผม จริงๆมันมีสามแถวผมถอดออกไปแถวหนึ่งนะอ่า เดี๋ยวดูแถวหลังนี่พรมสะอาดอยู่เลย นี่อาจจะมีเครื่องของการใช้งานของผมไว้บ้างนะเพราะผมก็ใช้งานจริงๆแหละคันนี้ นี่เบาะหลังก็ไม่มีขาดเบาะหลังก็เลื่อนได้ช่องแอร์มีหนึ่งสองสาม ฝั่งละสามตัวเป็นหกตัวตัวนี้พี่จะต้องเปลี่ยนหน่อยนะมันผมว่ามันเสียแล้วแหละอ่า นี่ ดูตามขอบประตูขอบประตู ยังสวยงามอยู่เลยครับนี่สำหรับผมนี่นะ รถตู้ดูง่ายครับพี่ดูอาร์คตรงนี้เลย ถ้ารถมันพลิกมันคว่ำมาอาร์คจะไม่อยู่ครับผมนี่อาร์คยังอยู่ครบหมดนะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กดูดของเขานะครับนะเวลาล็อกอ่า เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกัน นี่ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผมเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมา ตามคลิปต้นแหละราคาเนี่ยภายหลัง ข้างหลังเขาอะ คือตรงเนี้ยช่องเนี้ยคนของได้เยอะมากวันนั้นผมไปเชียงใหม่กระเป๋าสามใบสี่ใบที่นอนอีกสองชุดอะ อยู่ครับพี่สบายเทินๆกันไป นี่ดูได้เลย อาร์คเอิร์ก อยู่ครบหมดนะครับพี่นะนี่ มาดูข้างนี้จะเห็นชัดๆเออ นี่เลย นี่ มาดูฝั่งนี้ครับผม สำหรับครอบครัวใหญ่ครับ คันนี้ อ่า ยังสะอาดอยู่เลย เบาะเบอะก็ไม่ได้มีขาดมีอะไรนะ นี่ นี่เอ้า เป็นผมหัวยังสวยงามคุ้มราคาพี่น่าใช้งาน อ่าเดี๋ยวพามาดูหน้าห้องเครื่อง Hyundai ครับพี่ตัวนี้ นี่ซุ้มเสริมเรียบลงเรียบร้อยดูเม็ดองเม็ดอาร์ค เดิมครับพี่รถคันนี้ไม่มีการชนหน้าตัดต่อมาแน่นอนนี่ อ่า ผมเสริมฝั่งน้องฝั่งโน้น ฝากระโปรงน็อตนี่มีที่มีการลอยขยับเนี่ยเพราะว่ารถคันนี้แปลงหน้ามันนะครับพี่รถคันนี้เป็นปีสองพันสิบครับผมแปลงหน้าเป็นปีสองพันสิบห้า สิบหกพี่เครื่องบล็อกเดียวกันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย อ่าเดี๋ยวให้น้องสตาร์ทให้ฟังอ่ะแล้วสตาร์ทดิ อ่า ฟังเสียงเครื่องกันพี่เครื่องยังนิ่งๆนิ่งๆอยู่เลย คันนี้ผมเหยียบขึ้นเชียงใหม่มาแล้วเนี่ย นี่ สยามดีเซลอ่อนนุชนะพี่นะ เห็นมอกไหม อ่า โอเคครับผม อ่ะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดฟังราคากันพี่กับ Hyundai H1 Deluxe ปี สองพันสิบ แปลงหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนไฟเปลี่ยนเติม แอล อี ดี หน้าท้าย เป็นของปี สองพันสิบห้า สิบหก นะพี่ ราคาผมเปิดอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับพี่นี่ราคาเงินสดนะ ถ้าราคาจัดไฟแนนซ์ จัดได้ครับพี่ออกรถศูนย์บาทผ่อนอยู่เดือนละหมื่น หมื่นหรือ เก้าพัน อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ปีก็ได้ครับพี่ หรือจะเอาเข้าศรีสวัสดิ์ถ้าพี่มีเงินปกเยอะๆก็ ส่งสี่ปีเดือนละ หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทอ่า รายงานชัดเจนนะภาษีปีหกห้า ยางดีเกียร์ดีเครื่องดี ผมขับคันนี้ จากกรุงเทพเนี่ยจากลำลูกกาเนี่ย ไปเชียงใหม่ผมเติมน้ำมัน บี เจ็ด พันเจ็ด ไปถึงเลยครับพี่ผมว่าไม่กินน้ำมันหรอก ไปถึงสุโขทัยผมรับทั้งแม่ทั้งยายทั้งน้อง ทั้งน้าอีกสี่ห้าคน เหยียบร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามสบายครับพี่ ตัวรถไม่ได้อืดไม่ได้อะไรเลยนะเออ เอาที่ผมใช้งานมานะ คือแบบ สำหรับผมแม่งคันละห้าแสนเนี่ยอะ ไม่คุ้มถ้าพี่ไปซื้อโตโยต้านะ พี่ขี่เอาผาดพี่ได้แค่ขี่ตัวเก่าๆอ่า ถามผมว่าปีสองพันเก้า สองพันสิบต่างยังไงกับปีสองพันสิบ สี่ สิบห้าอะไรเงี้ย เขาเปลี่ยนตัวเครื่องนิดเดียวพี่กับเกียร์นิดๆหน่อยๆไม่ได้ต่างอะไรกันเลยกับบอดี้ภายนอกภายใน เหมือนกันครับพี่ต่างกันกระจุกกระจิกเหมือนวีโก้ตัวแรกกับวีโก้แชมป์ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะพี่แต่ถ้าคันนี้แปลงหน้าเป็นสิบสี่ สิบห้าแล้วรถยังดูใหม่อยู่นะเออ ดูดิ เป็นผมอะน่าใช้งาน ถ้าผมไม่ใช่พ่อค้านะ คันนี้ผมเก็บไว้ใช้งานแล้ว เออแต่อันนี้ก็อยากมาแบ่งปัน เผื่อมีคนเขาแบบเผื่อพวกพี่ๆอยากได้ใช้งานไม่ต้องไปซื้อตัวใหม่หกเจ็ดแสนซื้อตัวนี้ห้าสี่แสนห้าแสนก็ได้ขี่โฉมเดียวกันอ่า ผมเลยมาแบ่งปันนะเล่มพร้อมคันนี้ไม่ต้องกลัว นี่ ให้ดูความหล่อของเขาอ่ะ อ่า เอางี้ละกันพี่ผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวถ้าสนใจจริงโทรมาพี่ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง สอง ห้า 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 น้องโอครับพี่หรือที่เพจโอโจคาก็ได้หรือที่ช่อง YouTube สไตล์โอโจคานะพี่นะ ถ้ารายงานผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ขอบคุณครับ